อ้าวคุณ ผู้หญิงเขามาก่อนนะครับ
มาก่อนมาหลังแล้วสำคัญเลย ก็ผมจะซื้อ นี่คุณเป็นเจ้าของร้านเหรอจะเอาไหมเงินนะ
ส้มตำนี่25 บาทเองเหรอคะ
ใช่ครับ
อ้าว
อ้าว
ผู้จัดการหนึ่งนี่คะ
ผู้จัดการอะไรกันเรียกหนึ่งเฉยๆก็ได้
ไม่ได้หรอกค่ะฉันน่ะติดเรียกผู้จัดการมาเรียกแบบเนี้ยก็ดีอยู่แล้ว
แล้วลินอ่ะทำงานอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ค่ะก็หลังจากที่ออกจากที่เดิมอ่ะฉันน่ะก็มาสมัครงานเป็นแม่บ้านอยู่ตรงเนี้ยค่ะบริษัทหัวมุมตรงนี้เป็นบริษัทเล็กๆอะค่ะ
อ๋อ
แล้วนี่ทำไมผู้จัดการถึงมาขายส้มตำแบบนี้ล่ะคะ
ก็โรงแรมเก่าอ่ะเขาจ้างผมออกผมก็เลยมาขายส้มตำเนี่ยรู้ไหมสูตรเด็ดบ้านผมเลยนะ
จริงเหรอคะแล้วทำไมผู้จัดการถึงไม่ไปสมัครงานล่ะคะจริงๆแล้วอ่ะผู้จัดการอ่ะเป็นคนเก่งมากเลยนะคะตอนที่ทำงานด้วยอ่ะฉันจำได้เลยอ่ะเพื่อนฉันอ่ะชมผู้จัดการใหญ่เลยค่ะ
ก็เศรษฐกิจแบบนี้ ก็หางานยากเนี่ยยิ่งตำแหน่งผู้จัดการด้วยนะเงินเดือนสูงใครเขาก็ไม่รับกันเนี่ยผมก็เลยมาขายส้มตำเนี่ย
อ๋อ
ลินจะเอากี่ถุงเลือกได้เลยนะ
ได้ค่ะเออ
อ้าวคุณ ผู้หญิงเขามาก่อนนะครับ
มาก่อนมาหลังแล้วสำคัญเลย ก็ผมจะซื้อ นี่คุณเป็นเจ้าของร้านเหรอจะเอาไหมเงินนะ
เอาสิแต่ว่า
ไม่เป็นไรหรอกค่ะผู้จัดการ เรื่องแค่นี้เองอ่ะ
ใส่ให้ผมด้วยหนึ่งถุง
ได้
เร็วๆ
อ่ะ25 บาท
ไม่ต้องทอนหรอก ผมรวย ว่าแต่ พ่อค้าส้มตำใส่สูทแบบนี้แล้วเหรอ เออเท่ว่ะ
เฮ้ยลินไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะผู้จัดการเออ ว่าแต่ทำไมผู้จัดการคิดยังไงคะใส่สูทมาขายส้มตำแบบนี้
พอดีว่าผมอ่ะอยากให้เป็นเอกลักษณ์ของร้านอ่ะ
อ๋อ งั้นก็ดีเลยค่ะ แล้วนี่ตำปูปลาร้ากับตำหมูยอนี่ ราคาเดียวกันไหมคะ
ใช่ครับราคา25 บาท
ค่ะงั้นเดี๋ยวฉันเอาชุดนี้ค่ะตำหมูยอ
ครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณลินนะที่มาอุดหนุน
ค่ะ ยังไงฉันจะมาซื้อบ่อยๆนะคะ
ครับผม
ไปก่อนแล้วค่ะ
เจ๊ซื้อส้มตำได้ไหม
ได้สิ โอ้ส้มตำเต็งหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
ลูกน้องบริษัท AN มดของผมเนี่ยชอบกินมากเลยนะฮะเนี่ย
เหรอครับ
ครับผม
วันนี้เอากี่ถุงดีครับ
เหมาหมดคิดยังไงครับเนี่ย
ถุงละ25 บาทครับถ้าเหมาหมดเดี๋ยวผมลดให้เหลือ20 บาทครับ
งั้น เอาเลยนะเอาสองถุงครับ
เอาสองถุง
เอาเลยครับโอเคได้ได้ครับ
ครับผม
ลูกค้าเลือกได้เลยครับจะเอาถุงไหนครับ
มันเหมือนกันหมดเลยนะครับเนี่ย
ครับ
เอาสองถุงนี้ค่ะ
ไม่ต้องเลือกก็ได้มั้ง โอเคครับใส่ถุงนะฮะ
ค่ะ
ครับ
50 บาทครับ
ครับไม่ต้องทอนนะครับ
ครับ
ครับผม
ไม่ทออยู่แล้วครับ
ขอให้ขายดีนะครับ
ครับผมขอบคุณครับที่มาอุดหนุนครับ
ค่ะ ส้มตำเต็งหนึ่ง25 บาท โอ้มีตำหมูยอไหมคะ
มีครับ
โอ้อ้าว นิดหนึ่ง อดีตผู้จัดการโรงแรมหรูห้าดาวนี่ ตกอับถึงขั้นมา ขายส้มตำถุงละ25 บาทแล้วเหรอ
มันไม่ขนาดนั้นหรอกเข็มพอดีว่าเราอยากลองทำอะไรใหม่ๆนะ
อืม ก็อย่างว่าเนาะเศรษฐกิจช่วงนี้อะอะไรทำได้ก็ต้องทำไปก่อนถึงแม้ว่าจะต้องปากกัดตีนถีบก็ตามอ่ะ เออ หนึ่งมาทำงานที่บริษัทเข็มไหมล่ะ ตอนนี้เขารับเด็กฝึกงานอยู่ได้ค่าจ้างตั้งวันละ300 บาทแน่เผลอๆได้เงินเยอะกว่าที่มาตำส้มตำแบบนี้อีกนะ
ก็ดีนะแต่ว่าเรากำลังสนุกกับการขายส้มตำอยู่นะ
เออเอาแบบเข็มสิก็เอาเงินเก็บไปเทรดหุ้นแล้วก็ซื้อเหรียญคริปโตอ่ะก็เก็งกำไรเล่นๆน่ะหนึ่งก็ได้ไม่กี่ล้านเองหรอก
พอดีว่าเราไม่ค่อยมีเวลาศึกษานะเข็ม เราต้องดูแลหอพักแล้วไหนจะขายส้มตำอีก แค่นี้เราก็ไม่มีเวลาละ
อืมเหรอ
อือฮึ แล้วสรุปเข็มเอากี่ชุดดีอะ
อ๋อฉันเอาสองถุงจัด ตำหมูยอนะ
ได้เดี๋ยวเราใส่ให้นะ
อืม
เข็มเอาผักไหม
ไม่ชอบกินผักอ่ะ
อย่างนั้น50 บาท
อืม รีบๆหน่อยนะฝนจะตกแล้วอ่ะ
ได้ได้ อ่ะตังทอน
จ้า ไปก่อนนะ
ได้ยังไงไว้วันหลังมาอุดหนุนใหม่นะ
อ๋อจ้าจ้า เจอกันเนาะ